หุ้น IPO ขวัญใจแม่บ้าน เจ้าของแบรนด์ Fineline และ D-nee สวัสดีครับ นี่คือมีเป็นล้านเลยหรือพี่ right now นะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินในกระเป๋าของคุณนะครับ และสำหรับในวันนี้นะครับ มีหุ้นตัวหนึ่งครับที่กำลังจะเข้า IPO หรือว่าเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ให้เราได้ซื้อขายนะครับในอีกไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง จากวันที่ผมทำคลิปนะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับผมจึงจะสรุปรวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้ให้นะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยได้เอาไปตัดสินใจกันว่าควรจะลงทุนหุ้นตัวนี้ดีหรือเปล่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้หุ้นตัวนี้เนี่ยมันมีความค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับเรานะครับตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบันเลยนะครับซึ่งจะเป็นหุ้นตัวไหนขอนำเสนอดังนี้นะครับหุ้นตัวนี้นะครับมีชื่อว่า NEO นะครับหรือว่า NEO Corporate Public Company Limited นะครับตัวย่อก็คือ NEO นะครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอาจจะต้องเคยได้ยินมาบ้างในช่วงนี้นะครับถ้าอยู่ในแวดวงการลงทุนนะครับตัว NEO เนี่ยมี เป็นบริษัทที่นะครับอยู่มานานแล้วนะครับก่อตั้งเมื่อปี สองห้าสามสองครับหากหลายๆคนยังงงว่าเฮ้ย NEO เนี่ยทำสินค้าอะไรบ้างนะครับลองมาดูรูปนี้นะครับ นี่ฮะ จะเห็นว่าหลายๆอย่างเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับทางเรามากเลยนะครับตั้งแต่แบรนด์ทรอสนะครับโรออนผู้ชายใช่ไหมวีวีไวนะครับแล้วก็เอเซนต์นะครับเอเซนต์เนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยนะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วก็ตัว Be Nice นะครับก็เป็นตัวสบู่เหลวใช่ไหมครับแล้วก็ตัวแบรนด์ Fineline นะครับซึ่งเป็นตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการซักผ้าอบผ้าอย่างนี้นะครับแล้วก็แบรนด์ D-nee ครับซึ่งจริงๆเอาจริงๆนะ D-nee เนี่ยหลายๆคนอ่ะผมว่าคุ้นเคยนะไม่แน่เนี่ยอาจจะเคยใช้ด้วยนะครับเพราะว่าแบรนด์เนี่ยมันอยู่มานานแล้วนะครับแล้วก็อยู่ยั้งยืนยงมากๆนะครับเชื่อว่าจะน่าจะเป็นสินค้าที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะต้องเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับรวมถึงแบรนด์สมาร์ทแล้วก็แบรนด์โทมินะครับหรือว่าน้ำยาถูพื้นนั่นเองจากดูคร่าวๆเนี่ยน่าจะพอคาดเดากันได้ใช่ไหมครับว่าไอ้ตัวหุ้น NEO เนี่ยมันทำพวกสินค้าอุปโภคนะครับเกี่ยวกับการซักล้างทำความสะอาดนะครับตั้งแต่ทางร่างกายจนถึงพื้นผนังพื้นผิวในบ้านนั่นเลยนะครับผม ทีนี้นะครับผมจะมาเจาะตัวดูแบรนด์ต่างๆคร่าวๆนะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็ส่วนแบ่งการตลาดเป็นยังไงนะครับต้องบอกก่อนว่าข้อมูลที่ผมยกมาเนี่ยผมอ้างอิงมาจากตัวเอ่อไฟเอาหรือว่า filing ของตัวบริษัทนะครับที่ส่งให้กับทางตลาดหลักทรัพย์ประกอบกับข้อมูลต่างๆที่ว่าผมก็รวบรวมมาจากสื่อต่างๆเนี่ยแล้วก็เอาประมวลผลให้มันดูเข้าใจง่ายนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมีอันไหนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีท่านใดเนี่ยอยากจะเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าผมก็บอกตรงๆว่าผมไม่ใช่ลูกค้าทางตรงของอุปกรณ์หรือว่าแบรนด์เหล่านี้นะครับก็อาจจะมีอะไรที่คลาดเคลื่อนไปได้ครับก็อยากจะวานนะครับว่าถ้าเป็นแม่บ้านหรือว่าท่านที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางแบรนด์เนี่ยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาได้นะครับเราจะมาดูกันที่ตัวแบรนด์แรกนะก็คือตัว Fineline นะครับ Fineline เนี่ยจะเป็นแบรนด์เกี่ยวกับทางผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับซักล้างนะครับซักผ้าอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ซักผ้าผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มแล้วก็ผลิตภัณฑ์รีดผ้านะครับซึ่งตัวแบรนด์ Fineline เนี่ยผมได้ไปดูที่ shelf มาครับว่าไอ้ตัวปริมาณใน shelf อ่ะผมว่ามันก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเคี่ยง เทียบเคียงได้กับตัวแบรนด์ใหญ่ๆที่เรารู้จักเลยนะครับ อย่างเช่นตัว Downy หรือว่า Attack อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งทางตัวเจ้าของแบรนด์เจ้าของกิจการเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ตัวณปัจจุบันน่ะผงซักฟอกอ่ะที่มันเป็นผงอ่ะที่เรารู้จักที่เราใช้กันมาครับ มันค่อนข้างจะลดลงแล้วก็คนเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนพฤติกรรมไปใช้ในเรื่องของผงซักฟอกแบบน้ำมากขึ้นนะครับนั่นก็เป็นตัวที่เจ้าของแบรนด์เขาบอกนะครับ ทีนี้ครับผมจะมาเสริมตัวดูตัวการตลาดครับ ตัวการตลาดของเจ้าหุ้น NEO เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการซักผ้าชนิดน้ำนะครับเขาจะมีตัวแบรนด์สองแบรนด์คือแบรนด์ Fineline กับแบรนด์ Smart ซึ่งส่วนแบ่งเนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอยู่ที่อันดับสองนะครับรองจากตัว Unilever นะครับซึ่งอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะประกอบด้วยแบรนด์ Breeze Comfort Omo อย่างที่เราคุ้นเคยนะครับจะลองสังเกตตัวการเติบโตนะครับตั้งแต่ปี หกหนึ่งเนี่ยตัวแบรนด์ NEO เนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบสอง สิบสี่ สิบหก ยี่สิบเอ็ด ในขณะที่อันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า สี่สิบสาม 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 สี่สิบสอง แล้วก็ค่อนข้างทรงๆแล้วก็ค่อนข้างจะเสีย market share ด้วยแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัว NEO เนี่ยเขาค่อนข้างจะกิน market share ได้เยอะครับดูตัวอันดับสามก็คือตัว Lion เดี๋ยวก็จะประกอบด้วยแบรนด์ Top Essence Pro แบบนี้นะครับปรากฏว่ามี market share ที่ค่อนข้างลดลงครับแสดงว่า NEO เนี่ยกินส่วนแบ่งการตลาดจาก ตัวอันดับสองเนี่ย จากตัวอันดับสองจากในปี หกหนึ่งอ่ะซึ่งก็คือตัว Lion แล้ว NEO เนี่ยค่อนข้างกินขึ้นมาจนกลายเป็นอันดับสองแทนแล้วแสดงว่าตัว NEO เนี่ยมีการเติบโตค่อนข้างดีนะครับถ้าเทียบกับตัวแบรนด์ทั้งหมดใน segment นี้นะฮะ ส่วนตัวต่อไปก็คือตัวแบรนด์ Fineline ครับจะบอกว่า ในส่วนของผลิตภัณฑ์อัดกลีบผ้าเรียบครับในปี หกห้า เนี่ยตัวแบรนด์ Fineline ของ NEO เนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเหนือกว่าตัว Hygiene ที่เป็นอันดับสองถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากินเรียบนะครับแต่ทั้งนี้เราก็ต้องดูตัวมูลค่าตลาดรวมนะครับว่ามันอยู่ที่ตัว สามร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองซึ่งเทียบกับตัวมูลค่าทั้งหมดของผลิตภัณฑ์ที่เป็นซักผ้าชนิดน้ำเนี่ยอยู่ที่ หกพัน นะครับแสดงว่าตัวส่วนการตลาดเนี่ยมูลค่าน้อยกว่าแต่ว่าใน segment นี้เนี่ย NEO เนี่ยค่อนข้างจะกิน Market Share นะครับผมซึ่งตัวแบรนด์ Fineline เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์เรือธงของเขาด้วยที่กำลังทำการตลาดแล้วก็ทำการวิจัยอยู่นั่นเองนะครับ ตัวแบรนด์ต่อไปครับคือแบรนด์ D-nee ครับแบรนด์ D-nee เนี่ยก็คือแบรนด์ที่เกี่ยวข้องกับเด็กครับต้องบอกก่อนว่าตัวแบรนด์ D-nee เนี่ยถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆของเขาเนี่ยก็จะเจาะจงไปเลยว่า Fineline เนี่ยเกี่ยวกับผ้าใช่ไหมตัวแบรนด์อื่นก็เจาะจงว่า ทรอส ก็เป็นโคโลญเกี่ยวกับทำความสะอาดไปเลยแต่ว่าตัวแบรนด์ D-nee เนี่ยของเจ้าหุ้น NEO เนี่ยเขาครอบคลุมหมดเลยครับที่เกี่ยวกับเด็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องของล้างภาชนะล้างตัวเด็กหรือว่าซักผ้าเด็กอย่างนี้ครับก็จะเป็นตัวแบรนด์ D-nee หมดเลยแล้วก็คงอยู่มานานแล้วนะครับตัวแบรนด์ D-nee เขาจะบอกออกมาเป็นสามอย่างครับก็คือตั้งแต่ทารกแรกเกิดถึงสามปีแล้วก็ สามถึงหก ปีแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทั่วไปนะครับทีนี้ลองดูดูตัว Market Share ของ D-nee นะครับ จากรวมทั้งหมดเลยนะครับมูลค่าตลาดทั้งหมดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของใช้เด็กเนี่ย NEO หรือแบรนด์ D-nee เนี่ยอยู่เป็นอันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหนือกว่าโอสถสภาหรือว่า Baby Mile ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสังเกตนะครับว่าตัวตั้งแต่ หกหนึ่งเนี่ยโอสถสภาเนี่ยเป็นเจ้าตลาดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอช่วงเวลาผ่านไปนะปรากฏว่าแบรนด์ D-nee ครับมาเป็นเจ้าตลาดแทนอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เฉือนๆกันอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าที่น่าสนใจคือผมอยากให้ดูตัวตารางต่อไปครับนี่ฮะ ผลิตภัณฑ์กลุ่มซักผ้าเด็กเนี่ยแบรนด์ D-nee เนี่ยครองตลาดอีกแล้วนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่ากินเกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าตลาดมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด อยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแม้ว่าจะมีมูลค่าตลาดรวมอยู่ที่ แปดร้อย ล้านนะครับแต่ว่าจะสังเกตได้ว่า หลายๆ segment ย่อยๆอ่ะ ตัว NEO เนี่ยเขากินตลาดไปเยอะนะครับหลายตัวอยู่เหมือนกันตัวแบรนด์ D-nee ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กนะครับ ทีนี้ครับดูเพิ่มครับตัวปรับผ้านุ่มเด็กก็เช่นกันครับมูลค่าตลาดรวมเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบแปดล้านครับแล้วก็ตัวแบรนด์ D-nee เป็นเจ้าตลาดมาตั้งแต่นมนานเลยนะครับตั้งแต่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีหกสิบเอ็ดครับพอเวลาผ่านไปเนี่ยปรากฏว่ากินมาได้ถึงเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเกือบ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งเขาก็บอกก่อนว่าไอ้ตัวแบรนด์ D-nee เนี่ยตั้งแต่เดิมเนี่ยเขาต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาทำการตลาดเยอะแล้วก็มาขายในไทยเยอะเห็นได้จากตัวยี่ห้อต่างๆที่มาจากต่างประเทศใช่ไหมครับแต่ว่า ไอ้ตัวหุ้น NEO เนี่ยเขาค่อนข้างเก่งในเรื่องของการหา customer insight ครับก็คือหาความต้องการหา pain point ของลูกค้าครับอย่างแบรนด์ D-nee เนี่ยเขาเริ่มจากการทำการตลาดโดยการสร้างวงจรการ community ของลูกค้าก่อนนะครับอย่างเช่นเขาจะมีคล้ายๆว่า community เกี่ยวกับคุณแม่นะครับว่าเขาเริ่มสร้างจากตัวนั้นมาก่อนแล้วก็อาศัยการบอกต่อครับทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยกลายเป็นที่นิยมมากขึ้นเพราะว่าผู้บริหารเนี่ยเขาบอกว่า คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กเนี่ยก็ส่วนใหญ่คนที่ซื้อเนี่ยก็จะมักจะเป็นคุณแม่ใช่ไหมครับซึ่งคุณแม่เนี่ยไอตัวโฆษณาทางโทรทัศน์ในยุคสมัยนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยส่งผลกับการตัดสินใจซื้อหรอกครับคุณแม่เนี่ยเขาจะตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์นี้เพราะว่าได้ยินแม่คนอื่นเขาใช้กันมาอีกทีแล้วก็เอามาบอกต่อซึ่งเขาก็อาศัยจุดนั้นเนี่ยอาศัย community ของลูกค้าเนี่ยสร้างการเติบโตให้กับแบรนด์ D-nee จนมาเป็นเจ้าตลาดจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม ตัวแบรนด์ต่อไปก็คือแบรนด์ Be Nice ครับตัวแบรนด์ Be Nice เนี่ยจะเป็นคอนเซปต์ของบริษัทว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เห็นว่า เขาพยายามจะเอาเทรนด์เนี่ยความเป็นออร์แกนิกเนี่ยเข้ามาในตลาดเนี่ยมาตั้งแต่นานแล้วครับเห็นได้จากตัวแบรนด์ Be Nice เป็นตัวจุดเริ่มต้นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าเทรนด์ของการตลาดเนี่ยปรากฏว่ามันเข้าทางเขาครับผู้บริโภคเนี่ยเริ่มหาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติซึ่งไม่ก่อเกิดสารระคายเคืองอะไรประมาณนี้นะครับทำให้มูลค่าตลาดเนี่ยกลับมาเข้าทางเขามากขึ้นอย่างเช่นตัวแบรนด์ Be Nice เป็นต้นนั่นเองครับก็เป็นสบู่ในการทำความชำระล้างร่างกายนะครับส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่อันดับสองครับเป็นรองจากโชกุบัสึอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ก็เห็นได้ว่า Market Share เนี่ยเขาว่ากินได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปก็คือตัวผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำนะครับก็เป็นอันดับสองเช่นกันนะครับผม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของจุดซ่อนเร้นน่ะก็คือผลิตภัณฑ์ล้างไอ้นั่นแหละครับของคุณผู้หญิงนะครับตัวแบรนด์ Be Nice เนี่ยก็อยู่ที่อันดับสองนะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเดี๋ยวจะสังเกตว่าโชกุบัสึในส่วนนี้เนี่ยมูลค่าตลาดเนี่ยเหลือแค่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวอันดับแรกก็คือของ Safoni Aventis ครับซึ่งบอกตรงๆว่าผมผมไม่ใช่คนใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะผมก็เลยไม่มีรายละเอียดนะครับซึ่งอันดับแรกก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ว่ามูลค่าการตลาดเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับว่าจาก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของเจ้าตลาดเนี่ยเหลือที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี หกห้า สลับกับตัวแบรนด์ บี ไนน์ เนี่ยจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเห็นการเติบโตขึ้นอย่างชัดเจนนะครับซึ่งก็ไม่แน่ว่าต่อไปเนี่ย บี ไนน์ เนี่ยอาจจะเป็นเจ้าตลาดของผลิตภัณฑ์จุดซ่อนเร้นได้นั่นเองนะครับซึ่งก็บอกตรงๆว่าถ้าเกิดใครเคยใช้เนี่ย <laughs> ก็บอกหน่อยนะครับว่าแบรนด์ไหนดีกว่านะครับผม ต่อไปที่คุ้นเคยนะครับ ทรอส ครับ อันจริงเนี่ยผมก็เคยใช้นะครับ ซึ่งก็บอกตรงๆว่าช่วงที่ผมซื้อแบรนด์ ทรอส นะอย่างแรกคือตัวโปรโมชั่นมันดีครับ ตอนนั้นมันมีมันเป็นเป็นจัดเป็นแพ็กเกจหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ตัวหุ้น NEO เนี่ยเขาทำได้ดีครับ เพราะว่าเหมือนเขาเป็นตัวริเริ่มครับว่าการเอา potion เยอะๆเอามาขายเนี่ยราคาถูกที่ผู้บริโภคเนี่ยให้คุณค่านะครับผม อย่างเช่นเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าตลาดแรกๆครับ ส่วนตัวแรกๆเนี่ยไอ้พวกน้ำยาเคมีทำความสะอาดนะครับ มันจะขายเป็นขวดใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาเคลมว่าเป็นเจ้าแรกเลยที่ว่าเอาตัวน้ำยาเนี่ยเอามาใส่ในถุง แล้วก็ใช้วิธีการเอาไปเติมในขวดเก่าแทน ซึ่งก็จะลดต้นทุนแล้วก็ทำให้ขายได้ในราคาถูกขึ้น หรือว่าเอามาแพ็คหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยล่าสุดเนี่ยผมไปดูเนี่ยก็มีตัวของหุ้น NEO นี่แหละครับแบรนด์เดียวของแบรนด์ของหุ้น NEO อย่างเดียวเลยที่ว่าทำการตลาดแบบแพ็คถุงแบบ ใส่สองถุงแพ็คในเดียวกันแล้วก็ขายคู่แบบหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะซึ่งตัวแบรนด์อื่นเนี่ยน่าแปลกใจครับที่ผมก็ไม่เห็นนะครับเห็นตัวแบรนด์เนี่ยเขาเป็นคนทำโปรโมชั่นแบบเนี้ยให้กับลูกค้าตลอดเวลานะครับ ทีนี้มาดูตัว Market Share ของแบรนด์ ทรอส นะครับแบรนด์ ทรอส เนี่ยต้องบอกว่าตัว Market Share ของล้างหน้าโรลออนผู้ชายเนี่ยมันโดนกินไปโดยตัว แบรนด์ของ Nivea หมดแล้วนะครับซึ่งตัว NEO เนี่ยก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งในตลาดเท่านั้นเองอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือตัวถ้าเป็นโคโลนเนี่ยโคโลนสำหรับผู้ชายเนี่ยแบรนด์ ทรอส เนี่ยกินอันดับหนึ่งเลยนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวมูลค่าตลาดเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ล้านนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นตัวแบรนด์ Eversense ครับซึ่งตัว Eversense เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวโคโลนผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นตัวแบรนด์แรกที่หุ้นตัวนี้ทำด้วยซึ่งก็ตั้งแต่ปีแบบสองห้าสามห้าอะไรช่วงๆนั้นนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าแรกที่ทำผลิตภัณฑ์โคโลนสำหรับผู้หญิงครับเพราะว่าเขาบอกว่าในช่วงยุคนั้นเนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาจากผู้ประกอบการในไทยเนี่ย มันไม่ได้หรูหราไม่ได้โก้หรูไม่ได้มีคุณภาพนะครับความหรูหราโก้หรูเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ต่างประเทศซะส่วนใหญ่ซึ่งตัวหุ้น NEO เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาพยายามจะ เคลมตรงนี้นะครับว่าเขาทำผลิตภัณฑ์หรูผลิตภัณฑ์พรีเมียม mass สำหรับคนไทยขึ้นมานับตั้งแต่ยุคนั้นนะครับอย่างเช่นตัวแบรนด์ Eversense เนี่ยก็เป็นแบรนด์แรกของเขานะครับ ตัว วี ไว ก็เช่นกันนะครับซึ่งตัว วี ไว เนี่ยจะเสริมความเป็นออร์แกนิกมากขึ้นนะครับผม ก็เป็นผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกันนั่นเองส่วนตัว Market Share เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ได้เยอะนะครับอยู่ที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองซึ่งตัวแบรนด์ Nivea เนี่ยก็เป็นเจ้าตลาดเช่นกันนะครับกินไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันกับตัวฝั่งของผู้ชายนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าในถ้าเป็นโคโลนสำหรับผู้หญิงเนี่ยตัวแบรนด์ NEO เนี่ยจะค่อนข้างทำได้ดีครับอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับสองรองมาจากทเวลพลัสนะครับของโอสถสภานะครับผมเพื่อทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยใช่ไหมครับแบรนด์ทเวลพลัสเนี่ยก็อยู่มานานแล้วเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัว Smart นะครับอันนี้เขาเพิ่มขึ้นมาครับว่าเพื่อเพิ่ม segment ของลูกค้าครับตัวแบรนด์ Smart ก็เพิ่มขึ้นมาจากตัวแบรนด์เดิมที่เขามีนะครับแล้วก็แบรนด์โทมิครับก็เป็นแบรนด์ทำความสะอาดพื้นของเขานะครับซึ่งเขาก็บอกว่าได้เอากลิ่นทางญี่ปุ่นกลิ่นซากุระมาเพิ่มในตัวแบรนด์นี้นะครับผมว่าเขาน่าจะเห็นจากช่วงตัวโควิดนี่แหละครับว่าตัวโควิดเนี่ยคนก็มักจะอยู่บ้านนะครับมันก็เลยมีแบรนด์นี้ขึ้นมาซึ่งตัวแบรนด์อื่นเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับหุ้นตัวอื่นก็มีแบรนด์ใหม่ๆขึ้นมาหรือว่าผสมผสานกลิ่นต่างๆจากสถานที่ท่องเที่ยวมาในช่วงโควิดเช่นกันนะครับ ตัว Market Share นะครับก็ถือได้ว่ายังไม่ได้กิน Market Share มากครับอยู่อันดับสองอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ครับโดยสรุปภาพรวมนะครับก็สินค้าของหุ้นตัวนี้ก็แบ่งเป็นสามส่วนนะครับก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือนนะครับประกอบด้วยแบรนด์ Fineline Smart แล้วก็โทมินะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคลประกอบด้วยแบรนด์ Be Nice ทรอส Eversense แล้วก็ วี ไว นะครับแล้วก็กลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้สำหรับเด็กประกอบด้วยแบรนด์ D-nee นั่นเองนะครับมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบรนด์นะครับณตอนนี้นะครับ ทีนี้อยากให้ดูตรงนี้ครับส่วนของส่วนแบ่งรายได้ครับปรากฏว่าไอ้ตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือนเนี่ยก็คือพวกซักผ้าล้างพื้นต่างๆเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคลโรออน บีไนท์ ทรอสเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่วนของผลิตภัณฑ์ของใช้สำหรับเด็กเนี่ย D-nee ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งส่วนแบ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะแชร์ใกล้ๆเคียงๆกันเลยนะครับอยู่ที่ สี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นส่วนแบ่งประมาณนี้เนี่ยมาตั้งแต่นมนานแล้วนะครับผม ก็จะสังเกตได้ว่ารายได้เนี่ยก็เติบโตขึ้นทุกปีนะครับดูตัวบรรทัดล่างสุดนะครับจาก หกพันเจ็ดร้อย เป็น เจ็ดพันสี่ร้อย แปดพันสามร้อย แล้วก็ เก้าพันสี่ร้อย นะครับแปลว่าเขาได้ทำการตลาดได้ค่อนข้างดีแล้วก็ก้าวผ่านพ้นช่วงโควิดด้วยนะครับซึ่งข้อสังเกตก็คือไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ของเขานะครับเป็นผลิตภัณฑ์อุปโภคอ่ะพวกซักผ้านุ่มสบู่เหลวยังไงอ่ะคือคนมันต้องใช้อะครับและยิ่งมีโควิดเนี่ยคนก็ต้องยิ่งมาทำความสะอาดบ่อยขึ้นใหญ่เลยทำให้ยอดขายเขาเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับส่วนตัวอีกข้อนึงที่สำคัญก็คือตัวแบรนด์ D-nee เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเด็กใช่ไหมครับและอย่างที่เราเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเทรนด์ aging society ครับผู้สูงอายุมันเกิดขึ้นมากขึ้นเอ้ยเด็กเนี่ยมันเกิดขึ้นน้อยลงแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็พยายามจะเปลี่ยนเป็นผู้สูงอายุมากขึ้นแล้วก็ส่วนแบ่งรายได้หลักของเขาณตอนนี้นะครับอยู่ในประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่ทำให้ก็มีข้อข้อสังเกตครับว่าต่อไปเนี่ยแบรนด์ D-nee เนี่ยมันจะขายได้น้อยลงหรือเปล่าเพราะเด็กมันเกิดน้อยลงถูกไหมครับซึ่งข้อนี้ผู้บริหารเขาบอกว่าตัวแบรนด์ D-nee เนี่ย กำลังพยายามจะออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผู้สูงอายุมากขึ้นแต่ว่าเขายังไม่ให้รายละเอียดมากนะครับแต่ว่าก็เป็นแนวโน้มที่ดีว่าในอนาคตต่อไป D-nee เนี่ยซึ่งตัวแบรนด์ที่เกี่ยวข้องกับเด็กมามานมนานแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องของความถนอมผิวสะอาดสะอ้านไม่ระคายเคืองครับซึ่งเขาก็อาจจะใช้จุดนี้เนี่ยมาเปลี่ยนผลิตภัณฑ์จากเด็กเนี่ยไปเป็นผู้สูงอายุมากขึ้นด้วยก็ได้นั่นเองนะครับซึ่งณปัจจุบันเหมือนเขาออกมาแล้วนะครับว่าแบบผลิตภัณฑ์ซักผ้าสำหรับผู้สูงอายุเพื่อกำจัดกลิ่นคนแก่แบบนี้นะครับทางผู้บริหารเขาว่าให้ข้อมูลมานะครับผม ตัวต่อไปอยากจะให้เห็นตัวการเติบโตนะครับว่าดูตัวจากสุดท้ายก่อนครับจากตัวห้าปีล่าสุดนะครับตัว Industry เนี่ยก็คือการเติบโตของอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวแบรนด์ NEO จะเห็นได้ว่าทั้งสาม category นะครับไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ความสะอาดผ้านะครับแล้วก็ทำความสะอาดร่างกายแล้วก็ผลิตภัณฑ์เด็กเนี่ยมีการเติบโตเนี่ยสูงกว่าอุตสาหกรรมหมดเลยนะครับอย่างตัว Household เนี่ยหรือว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทำความสะอาดผ้าทำความสะอาดบ้านเนี่ยจากอุตสาหกรรมเนี่ยโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทางของ NEO เนี่ยโต ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนตัวอันอื่นเนี่ยก็มากกว่าตัวอุตสาหกรรมหมดเลยนะครับผมแล้วก็ Market Share เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอันดับต้นๆนะครับอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเลยอย่างตัว Household เนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับสองอย่างที่เรารู้กันแล้วนะครับตัว Personal Care เนี่ยก็อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ติด top สามนะครับส่วนตัว Baby กับ Kid หรือว่าแบรนด์ D-nee ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับ แล้วก็จริงๆส่วนแบ่งเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จากตัว สองพันสิบแปด เนี่ย จาก Household เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Personal Care สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวแบรนด์ Baby เนี่ย หรือว่า D-nee เนี่ย จาก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นว่ามีการเติบโตมาตลอดในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับผม ต่อไปครับก็เป็นช่องทางการจำหน่ายนะครับ จะเห็นว่าหลักๆเนี่ยเขาเข้าอยู่ที่ Modern Trade เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปีล่าสุดนะครับ แล้วก็ตัวช่องทางดั้งเดิมก็อยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็นับว่าอยู่ที่ประมาณครึ่งๆครับ แต่จริงๆก็ไม่ครึ่งเท่าไหร่หรอก ประมาณ ห้าสิบ กับ สี่สิบ อะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าแชร์ค่อนข้างจะไม่ได้กระจุกตัวอยู่ตรงที่ใดมากก็ตามนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าข้อสังเกตคือตัว Modern Trade เนี่ยอย่างที่เรารู้นะครับในประเทศเราเนี่ยมันก็มีแค่ไม่กี่แบรนด์นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะผูกขาดช่องทางทาง Modern Trade เยอะเหมือนกัน ก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งเกี่ยวกับหุ้นของเขานะครับผม ก็เห็นได้ว่ารายได้ก็เติบโตมาเช่นเคยนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นจุดได้เปรียบหรือว่าจุดเด่นของเขานะครับ จะเห็นได้ว่าตัวจุดเด่นของเขาเนี่ยจะมี Market Share อยู่อันดับต้นๆนะครับ หลายแบรนด์ทีเดียว แล้วก็เหมือนหุ้นตัวนี้เนี่ยทางผู้บริหารเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์เองเลยครับว่าเขาค่อนข้างใส่ใจกับการ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ หรือว่าการวิจัยความต้องการของลูกค้า แล้วก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ย ซึ่งผู้บริหารเนี่ยเขาว่าเน้นในเรื่องนี้มากๆครับ จากการสัมภาษณ์หลายๆครั้งเนี่ย ก็เป็นจุดหนึ่งที่ตัวหุ้นตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นครับว่ามันออกหุ้นตัวใหม่นะใน category ใหม่เนี่ยเรื่อยๆครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็สินค้าแต่ละตัวเขาก็ติดอันดับ top หมดเลยครับ อยู่ในใจของผู้บริโภคอยู่อันดับ top ห้า top สาม บางตัวก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัว NEO อ่ะค่อนค่อนข้างจะมาก่อนการครับ คือเขาเน้นความเป็น ออร์แกนิค product เนี่ยมาตั้งนานแล้วครับ ก่อนที่ผู้บริโภคในปัจจุบันเนี่ยจะมาสนใจในเรื่องนี้ครับ แล้วก็เขามีความเน้นในเรื่องของการขายเนี่ยราคาพรีเมียมมากขึ้น การออกสินค้าพรีเมียมมากขึ้น เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้เนี่ยสูงขึ้นกว่าปกติเล็กน้อยครับ ซึ่งเขาบอกว่าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยยอมจ่ายครับเพื่อผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้น ดีต่อร่างกายมากขึ้น ไม่ส่งการระคายเคืองต่อพื้นผิวนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ anti bacteria product เนี่ยเขาก็พยายามจะเอามานำเสนอตัวสินค้านั่นเองนะครับผม จากเทรนด์ของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือจุดแข็งแล้วก็จุดเน้นของเขานะครับ ต่อมาอันนี้ก็เป็นตัวโรงงานครับ โรงงานเขามีอยู่ที่เดียว แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยเขาเอาระบบของ automatic automatic เนี่ยมาใช้ในโรงงานมากขึ้น ก็คือตัวระบบควบคุมด้วยหุ่นยนต์นั่นเอง ซึ่งก็ทำให้ลดความผิดพลาดได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือกำลังการผลิตครับ จะเห็นว่าในปีล่าสุดเนี่ยกำลังการผลิตมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ up นะครับ ยกเว้นตัวตัวของใช้ส่วนบุคคลอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็บอกว่าจริงๆเนี่ยถามว่าทำไมมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จริงๆเนี่ย แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่านับได้ว่าค่อนข้างเต็มแล้วครับ เพราะว่า เอ่อไอ้ตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นในส่วนของการเซตเครื่องจักรในการเปลี่ยนผลิตภัณฑ์การหยุดบำรุงซ่อมซ่อมเครื่องอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แสดงดังนั้นเนี่ยไอ้หุ้นพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้อยมากครับ เพราะว่า <coughs> มันจะต้องเผื่อเวลาในการซ่อมอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็จะเห็นได้ว่าจากในปี หกสาม เนี่ยมันเกินร้อยมาตั้งหลายตัวครับ แปลว่าเขาเนี่ยทำงานล่วงเวลาครับ มีการให้ โอ ที กับพนักงานมากขึ้น อย่างนี้นั่นเองเป็นต้นนะครับ แล้วก็จากการกำลังการผลิตที่เต็มเนี่ยก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่เขาทำการ IPO หรือว่าขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือ Future Product ครับ หรือว่า Product ในอนาคตที่เขาจะเอาเงินจากการ IPO เนี่ยมาทำกับบริษัทของเขานะครับ อย่างแรกก็คือเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ อันนี้เขาให้มาเต็มๆเลยนะครับว่าเนี่ยเพื่อนดูตามตารางทางซ้ายมือได้เลยครับว่าตัวปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเพิ่ม หมื่นเก้าพัน นะครับ หมื่นเก้าพัน ตัน แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็น สี่หมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น เพิ่มประมาณ แสนหก นะครับ จากจากตรงเดิมอ่ะดูตรงด้านบนนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย total capacity เนี่ยอยู่ที่ แสนเก้า แล้วก็พอมาถึงสิ้นปี สองเจ็ด เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเพิ่มขึ้น แสนหก เพิ่มขึ้น เกินครึ่งครับ เกือบครึ่งอ่ะจากทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัว personal care เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้ครับก็ยังแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปเพิ่ม warehouse นะครับ ก็คือคลังจัดเก็บสินค้านั่นเอง ซึ่งเมื่อเพิ่มการผลิตแล้วเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มโกดังในการเก็บด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะครับ จาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยเพิ่มมาอีก สองหมื่นเก้าพัน นะครับ เรียกว่าค่อนข้างจะเติบโตแบบก้าวกระโดดก็เป็น story หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ทำให้นักลงทุนหลายคนเนี่ยสนใจหุ้นตัวนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัว capacity เขาก็มาแสดงให้เห็นโชว์เช่นกันนะครับ ว่ากำลังการผลิตเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น เรียกได้ว่าเยอะมากครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากหลังมือเป็นหน้ามือเลยนะครับ โทษที นะครับผม อันนี้ก็เช่นกันครับ ตัวการเติบโตเนี่ยก็เรียกว่ามีการเติบโตมาตลอดนะครับ อ่าตัว margin เนี่ยทางฝั่งของขวามือเนี่ยอาจจะลดลงบ้างเนื่องจากสถานการณ์ตัวของโควิดนะครับ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ครับ สุดท้ายเนี่ยเขาก็กลับมาเติบโตเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวแบ่ง Product Segment Modern Trade อะไรพวกนี้ก็ตามที่นำเสนอไปนะครับ โอเค ทีนี้ครับมาดูตัวส่วนของ IPO บ้างครับ ตัว IPO เนี่ยเขาจะจำหน่ายอยู่ที่ราคาประมาณ สามสิบเก้า บาทต่อหุ้นนะครับผม แล้วก็จำหน่ายเมื่อ จะจริงๆอ่ะตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยมันจำหน่ายไปหมดแล้วครับ มันจะจำหน่ายช่วงปลายมีนากับต้นเมษา แล้วก็จะเข้า IPO ในวันที่เก้านะครับก็น่าจะอีกวัน สอง วันในช่วงทำคลิปนี่แหละนะครับผม แต่ว่าราคา IPO เริ่มต้นเนี่ยมีอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะครับ ทีนี้มาดูตัววัตถุประสงค์การใช้เงินครับ ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าอันดับหนึ่งเนี่ยมากที่สุดเลยเนี่ยใช้เงินจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทเนี่ยเพื่อขยายโครงการกำลังการผลิตสินค้ากลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ขยายคลังวัตถุดิบแล้วก็บรรจุภัณฑ์นะครับผม แล้วก็อีก ห้าร้อย ล้านเนี่ยไปชำระคืนเงินกู้นะครับ แล้วก็อีก สี่ร้อย กว่าล้านเนี่ยไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจนะครับ แปลว่าตัวมากที่สุดเนี่ยก็เอาไปใช้ในการขยายโรงงานนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่า เขาเอาเงินเนี่ยไปสร้างการเติบโตนะครับ บางบริษัทเนี่ย IPO เนี่ยเอาเงินเนี่ยมาล้างหนี้ อันเนี้ยก็จะน่าสนใจน้อยกว่าบริษัทนี้นะครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นครับ จะบอกว่าผู้ถือหุ้นเก่าเนี่ยเขาไม่ได้ขายหุ้นทิ้งเลยนะครับ ยกเว้นส่วนเดียวก็คือรวมกลุ่มของ เอ็ม เอส เอส นะครับ ซึ่งขายหุ้นไปส่วนหนึ่งครับจากประมาณ ยี่สิบแปด ล้านหุ้น เหลืออยู่ที่ สิบแปด ล้านหุ้นนะครับ ซึ่งไอตัวบริษัทนี้เนี่ยผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วมันเป็นบริษัทที่เน้นในการลงทุนอยู่แล้วครับ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ครับว่าเขาอาจจะขายเอากำไรไปลงทุนตัวอื่น หรือว่าเปลี่ยนการกระจายความเสี่ยงในพอร์ตของเขานะครับผม แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยแปลว่าผู้ถือหุ้นเก่าเนี่ยถึงแม้ว่าผู้ก่อตั้งบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้ขายหุ้นเลยสักบาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราตัดความกังวลทิ้งไปได้เลยแต่ว่ามีกลุ่มทุนเนี่ยที่ถือหุ้นบริษัทมาแต่เดิมเนี่ยค่อนข้างขายออกก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ต้องควรระวังนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ขายเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับแปลว่าแม้จะต้องระวังเนี่ยแต่ว่าสเกลเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นก็ต้องเอาไปคิดต่อนะครับในเรื่องนี้ แต่ว่าอีกข้อหนึ่งครับซึ่งข้อนี้เนี่ยผมว่าหลายๆช่องเนี่ยที่นำเสนอหุ้นตัวนี้ไม่ได้พูดถึงครับว่าก็คือไอ้ตัวทางด้านเงินปันผลครับคือก่อนจะเข้าตลาดเนี่ยไอ้หุ้น NEO เนี่ยเขาจ่ายปันผลให้กับผู้บริหารเนี่ยเป็นจ่ายปันผลพิเศษนะครับให้กับทีมบริหารเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแปลว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยจ่ายปันผลพิเศษให้กับทีมบริหารเนี่ยก่อนจะเอาหุ้นเนี้ยมาเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ตัวหนี้สินมันเพิ่มขึ้นด้วยครับมันเป็นไปได้ว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยอาจจะกู้หนี้อาจจะกู้เงินมาจ่ายปันผลพิเศษให้กับผู้บริหารแล้วก็เอาหุ้นเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ process เนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นข้อกังวลกับผมอย่างหนึ่งครับเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของหุ้นตัวนี้เลยครับว่ามันมีกรณีนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ต้องควรระวังนะครับว่าเอมันจริงๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก็ต้องดูแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวบริษัทนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวข้อดีหุ้นตัวเนี้ย อย่างที่บอกครับอันดับแรกก็คือหุ้นตัวนี้เนี่ย ผลิตภัณฑ์เนี่ยดีเราใช้งานได้ทดสอบได้แล้วก็เราก็คุ้นเคยนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่เข้าใจง่ายดูตรวจสอบอะไรง่ายแล้วก็มีกำลังการเติบโตมีแผนงานที่ชัดเจนครับเพราะว่าตัวโรงงานเนี่ยเขาต้องค่อนข้างชัดเจนประมาณนึงครับว่าจะมีออเดอร์แน่ๆถึงได้ทำการขยายนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือตัวราคาสามสิบเก้าบาทเนี่ยถ้าเทียบกับมูลค่าหุ้นทั้งหมดเนี่ยถ้าเราประเมินราคาออกมาซึ่งไอการประเมินราคาเนี่ยผมว่าจะขอละไว้นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีสมมติฐานไม่เหมือนกันทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างจะจะแตกต่างกันได้แต่ว่าโดยคร่าวๆที่ตีราคาออกมาเนี่ย พี อี เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดเท่าเองครับซึ่งถือว่า ผมใช้คำว่าในส่วนตัวผมนะถือว่าค่อนข้างถูกถูกครับกับ พี อี สิบเอ็ด เท่าเนี่ยซึ่งซึ่งไอตัวผู้ทำการเงินของตัวหุ้นเนี่ยเขาว่าบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะน่ารักประมาณนึงเลยถ้าเทียบกับตัวขนาดของบริษัทนะครับซึ่งก็เป็นอีกข้อดีอย่างหนึ่งแต่ก็ต้องอย่าลืมข้อเสียที่นำเสนอไปที่ผ่านมานะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของหุ้น NEO นะครับหุ้น IPO ขวัญใจแม่บ้านเจ้าของแบรนด์ Fineline และ D-nee ครับคิดว่าข้อมูลตรงนี้ครับน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อกับหุ้นตัวนี้หรือว่าอาจจะไปศึกษาต่อก็ได้นะครับหรือว่าถ้าคนที่ยังไม่รู้จักผลิตภัณฑ์นี้เลยว่ามันมีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ด้วยก็น่าจะได้ความรู้มากขึ้นนะครับผมคิดว่าเหมาะสมควรแก่เวลานะครับสุดท้ายนี้ก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe นะฮะอัลกอริทึมเนี่ยจะเจริญคลิปดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นต่อไปนะครับแล้วก็ฝากติดตามกับมีเป็นล้านเลยเหรอพี่นะครับทั้งทาง Podcast หรือว่า Right Now ได้ต่อไปเลยนะครับขอบคุณครับ